ลดโลกร้อน ลดการใช้ถุงพลาสติก ทุกคนรู้ไหม ในแต่ละปีทั่วโลกมีการใช้ถุงพลาสติกมากถึง หนึ่งแสนล้านใบเลยทีเดียวเชียวนะ แล้วในปัจจุบันนี้ยังมีการทิ้งขยะลงแม่น้ำและทะเล ปริมาณ สาม ล้านกิโลกรัม และมีการทิ้งขยะอย่างต่อเนื่อง เนื่องจากยังไม่มีมาตรการควบคุมการใช้ถุงพลาสติกอย่างเข้มงวดและกว้างขวาง ในทุกวันนี้ไม่มีใครไม่รู้จักปรากฏการณ์ภาวะโลกร้อน ปรากฏการณ์ภาวะโลกร้อนกับการใช้ถุงพลาสติก พลังงานที่ใช้ในการผลิตถุงพลาสติกปริมาณ เก้า ใบ สามารถเปลี่ยนเป็นน้ำมันดิบ ทำให้รถวิ่งได้ถึง หนึ่ง กิโลเมตร เนื่องจากถุงพลาสติกมีต้นทุนต่ำในการผลิต และอายุการใช้งานที่สั้น คนเลยมักจะนำมาใช้กัน แต่ขยะถุงพลาสติกนั้นเป็นภาระการจัดเก็บ ภาระการขนส่ง แล้วยังเป็นภาระการกำจัดอีกด้วย ขยะพลาสติกเหล่านี้ทำลายระบบนิเวศ ทำให้สัตว์ในแม่น้ำและทะเลเสียชีวิตและมีการบาดเจ็บเป็นจำนวนมาก แล้วยังเผาผลาญน้ำมันดิบอย่างสิ้นเปลืองอีกด้วย นี่แหละเป็นเหตุผลที่พวกเราควรหันกลับมาใช้ถุงผ้าแทนการใช้ถุงพลาสติก เพื่อลดภาวะโลกร้อนและขยะล้นโลกได้อีกด้วยนะ